สบายเลยครับ
ไปเที่ยวสมัยคู่ภาคไปเที่ยว วัดพนัญเชิง
จังหวัดหยัง
อยุธยา
แม่นบ่
โอ้ย ไปแปดเที่ยละ
จานแววเครื่องชาร์จแบตเอาไปเมื่อมือฟังเสียง ฟังบ่
บึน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 
เอาเครื่องชาร์จแบตมามึงบ่ได้หรอกมึงสิได้ถอดเขา ถอดเขาออก
ต่อเราให้ยัง
บ้าบ่ต้องม้วนอีกไล่ไหมเดี๋ยวเด้อสิได้เอาออกวะถอดออกก่อน ถอดโครงเรียวก่อน
เอามันก็ถอดได้แล้ว
ก็นั่นแหละ
บิดขึ้นไปเพิ่น
ต้องถอดหมุนหนึ่งคือของกูเนี่ย
หมุนแบบไหนวะ
มันก็หมุนนี่โอ้ยอาจารย์เอ้ยถอดออกเบิดบ่หยัง
อ๋อ
สิบ
สิบสอง
สิบสองอาจารย์คันนี้เนี่ยบ่ทันขันนั่นบ่
โทรศัพท์ไปอื่น
แฟนข้างสิบสอง
เห็นโทรศัพท์อบตเลยเอาโทรศัพท์อบตต่อไหม
บ่แม่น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 
อืดอยู่นั่น
สิบสามสิบสาม
ยังอืดๆมันได้ยินหรือว่า
บ่แม่น มันอย่างมึงไม่ให้ได้มึงเห็นรถเจ้าของนั่นน่ะ
ได้ยินแต่อืด
ใส่สมองแห้ง
มันย่านมัน
ตอนนี้บ่เปิดเสียง
มาขันมาขัน
น้ำท่วมแล้ววะท่านไม่ต้องไป
ขึ้นมาขันขึ้นมาขันเอง
ขึ้นเนี่ย
ก็จะเป็นไรสาย
สายอิหยัง
อะไรมาต่อเลย
เอาน้ำมันออกใช่ปะ
เอาแบบมาใส่
ไอ้เกอร์กูเบิ่งหัวมึงหัวจุกที่เขาแถมมาให้ไหมน้ำมันออกไหม
หัวจุกแบบใด
มึงเจอน้ำมันออกใช่
เอ้ยบ่ต้องต่อต่อหรอก
มันต้น
โอ้มันจะได้ถอดโบหมด
ตัวนี้บ่ไอ้ลมตัวนี้บ่
เออ
มันใส่ทอง
ถอดเบิดทุกตัวเลยก็ตัวนี้มันผิดดิตัวนี้มันเป็นน้ำมันเขาตัวล่าง
จุกอันนี้ติ
โอ้
จุกอิหยัง
ไอ้จุกน้อยๆเป็นสายทักไงจุกใส่สายทักไงแท็กซี่เดี๋ยวหูครับ ต้นได้ชั้นเข้าตรงไหนวะหึทำตรงไหนดี
ดูตายไหมเนี่ย
หึอีหวนโทรมาปะฮะอีอีหวนโทรมาตาเลยตัดสายเลย เมาแล้ว
ฮัลโหล
ติดเทอร์โบอยู่
อยู่บ้านพี่ใหญ่ดม
มันเมาแล้ว มันเมาแล้ว มันบ่กลับ
เป็นรถซอยเขาอยู่
โอ้มันเอาแบ่งตัวนี้
เฮ็ดอิหยัง
บ่แม่นดอกมึงเฮ็ดหยังอยู่นี่
ยกแก้วซอยเขาอยู่
เฮียเบียร์เสก
เออจั่งซี้แหม
อย่ามันบ่เบิดต้องกินซอยกัน
มันจะข้ามฟากมาบ่วะ
ให้ต้น
มันจะตรงนี้วะ
ตรงไหน
ตรงสวิตช์ออยล์
มา
ไสวะ
ติดเทอร์โบ
FC ได้รู้ครับ เอาน้ำมันออกหม้องใดนี่
นี่บ่
มันตัวนี้วะดุม
หึ
มันกว้างหมด
มันมีหลายหม้องแต่มันให้มาตัวนี้ลางเทื่อก็เป็นสวิตช์ออยล์ก็มี
เรื่องไป
อิหยังมันคือมีหัวทั้งทาง
ก็นั่นแหละมันเป็นให้ต่อสามทางอะเด้
อันนั้นยอดหายอันนึง
ทางไงตก
กันทอ
เนี่ยไปซื้อกินแล้วเนี่ยซื้อตลอดเอาให้เลย
อืม
อ๋อต้องกลับตัวพี่
ไส
ต้องกลับตัวนี้
ตัวนี้กลับบ่ได้บ่
มันตำแหน่งที่น้ำมันเก่ามาเก่ามาตัวนี้
เออ
เก่าตัวนี้ต้องกลับตัวนี้ลงมา
เอาเท่านี้แหละมือเปื่อน
มันได้กลับบ่ตัวนี้นี่ค่ายตัวนี้ค่ายตัวนี้หมุนเอา
ตบบังอยู่
เบอร์ 13นั่นเสียอากโทรมา
อืมขาแรกพอดีเลยเฮ้า
เกี่ยวไอ้พี่
น่าจะสองหม่องพอดีเราไปเกี่ยวให้พี่เอ้าโอเค จับมือ
โอ้
เบิ่งสภาพรถ
ตอนแรก จะสองหมองเลย
เบิ่งสภาพ สภาพสิไปเกี่ยว เกี่ยวข้าวใช้หนี้เขาค่าแรง
เกี่ยวเขาใส่นี้ถามเบิกเงินพร้อมแล้วไหม
อืม
เบิกตอนนี้ห้าร้อยพอ
มึงไปเบิกพ่อใหญ่ฤทธิ์ติล่ะ
บอก
แม่ใหญ่น้อยไปเบิกติล่ะหน้าจักไรเบิกลัดเลย
บอกเนี่ย เอาตอนนี้ไล่หาร้อยพ่อเฮา
อืมหน้าคูเวตหน้าหยังถามเบิกผู้ใดมีรถเกี่ยวไปถามเกี่ยวหน้าเขาเบิด
เดี๋ยวพาไปเบิกหน้าพญดีเอา
เออแม่นอยู่เขาเขาผู้อื่นยังเฮ็ดได้ว่าซั่น
อืม
ย้านเขาบ่มาเกี่ยวข้าวให้เอาเงินไปให้เขาก่อน
แล้วเอาสามตัวไหน
นั่นเท่แล้วครับนี่ จัดแล้ว
ท่อเดี๋ยวมาใส่ละ
บ่มี
พอดิ
ท่อท่อจะบอกหมูน้อยเอาท่อมาส่งยังนี่
ใส่กล้วยเอา
บ่
ฮะ
บ่
กล้วยกล้วยห้างลิ้น
ใส่กล้วยเรื่องนี้คือสั่งเดียว
ก็มาหน้านี่แต่งมานี่
บ่มาแต่งให้แน่เจ้า
ต้องสั่งในเท่านั้นให้บักต้นแต่งให้ดอกบักต้นมันแก้ฝีมือช่างกันมาหน้ามาแล้วบักต้น <laughs> มึงเก่งส่ำใดมึง
ให้เอ่ยชื่อว่า
เกี่ยวบ่ได้หาช่างใหม่ได้ไหมครับว่าซั่น
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาดังดิเว้ยใช้ระดับดิ
อืมใส่กัน
อืม
บ่มักแต่มันก็พื้น
อืม
บ่เฮ็ดรถดำเนี่ย
เดี๋ยวนี้รับแกดังเด้
มันก็คือมันหอบเขาเอิ้นมันหอบ
มันเมื่อย
เดี๋ยวอันเลย
มัน
เดี๋ยว
จัด
เป็น
ที่
จัดรถมาก็บ่แมตช์กันเนาะ
โบคู่ยังไงก็คือเครื่อง
เอ้าเรียบร้อย
สายสาย
สายยังลูกพี่
เฮ้ยเอาสายกลับมามึง
ฮะ นี่ได้สายกลับ
เอามันคือมี
อะไรก็ได้ขอแค่เป็นดีเซล
สองหูวะ
ไส
มันหูหยังโอ้หูน้ำ
หูน้ำน้ำเข้าตัวนี้
เขาจะเอาน้ำใส่หรอ
หึน้ำอยู่บวกดิอึดอยากบ่
เอาสายจุ่มเอาน้ำให้หน้าเอาไป
อืม
น้ำใส่
ก็เอาน้ำกินให้มันดูดน้ำในกระติกนั่นน่ะให้มันดูดเข้ามาเลี้ยงเทอร์โบ
หลักขวดขวดไอ้หอยขวดไปเนาะ
มีน้ำเลี้ยงอยู่นะ
เอาไอ้ดม
เลี้ยงแล้วเนาะ
ไอ้ดมมีใจเรื่องน้ำเทอร์โบ
เป็นหยัง
อืม
บ่ฮู้
วิจัยจั่งใด
กะเขาเขาไปเฮ็ดหยัง
หึ
เขาเขาไปเฮ็ดอิหยัง
อิหยัง
อันนั้นอันนั้นเฮ็ดหยัง
น้ำ
อืม
เอาน้ำไปรองเนาะมันหมุนแรงเนาะไปรองคอมัน
ดันช่วยมัน
น่ะลองคือ
แต่เราย่างก็ยังคอแห้งเนาะ
อันนั้นไปลองคือบุ
อืมเราก็ไปลองแกนมันล่ะเนาะ
บางเที่ยงได้ยิน
แต่เขาจอสว่างได้ยังน้ำขีดใส่เนาะ
จามฉาบางเที่ยง
อืม
จำ
แต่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 
กูว่าหลังนี่เด้นี่แม่นบ่
นี่บ่ได้คันออกบ่
เอ็น
ไสบ่
ไปเบิ่นรถปังปังนั่ง
บ่เกี่ยวกันดอก
ยางหยาดไอ้บีมซื้อ
อืม
ตามจากคือเสียงนี้
ล็อกตัวนี้ก่อนวะ
รถไปจอด
คือผู้ใดซ้ำจ้ะ
ตอนนั้นคลิปหล่อดิ
บ่
เออ
บ่คงนะ
ใกล้แล้วครับ เดี๋ยว
เอาบ่ได้ยินอันนี้
มื้อนี้ได้ฟังเสียงบ่อาจารย์
บัวเหลือบ่ ผู้ใดเบิ่น
นี่เราเฮียนบ้านกูเพิ่น
ได้ยินรถกลาง
เป็นรอบตัดอ่ะ เครื่องตัดเลยอ่ะ
อืม
แท้แต่โอ้บ่แม่นแท้
แต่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 
นี่เรียกมาเอาน้ำมันนี่มัน
เออ
หือ
อย่าเตรียมตันมาเปล่าวะ
เออ
เห็นบ่
อุ่นเครื่องจังหน่อยก็ไปค้นไม้ยาง
ตะกี้ก็ใส่ปากเดียว
บ่ได้ตรงเกี่ยวหยาที่อยู่อ่างเลย
ไอ้สายน้ำมันเข้าล่ะสายน้ำมันกลับเหรอเก้อ
คือจังไร
นี่เด้ใส่น้ำมันครับ
น้ำมันกลับมึงแหมเขาบ่ได้ให้มา
ให้
เออเอามาหน่อย
ไปเบิ่ง
ดำคำดำไหมครับ
เดี๋ยวสิหาของเขามึงในต้น
หูไหนต้น
โอเค
แถวนี้แหละแถวกอง
นั่นล่ะหูไหน
ตัวนี้มันธรรมดาได้ชาร์จมันหนึ่งมันปิดตัวนี้บ่วะแกะมันก็ได้ตั่ว
น้ำ สองนี่กู
มันสิอุดหยังซิลิโคน
แกต้องเสียวแล้ว
หึ
ใส่น้ำมัน
พอดิน็อตพร้อม
คือบ่ให้สายสีมันเลยวะท่อเขาได้มาให้บ่
ท่ออันใดวะ
ตัวกลับแหม
ตัวกลับ
ตัวเสียบเข้านี่แหม
ฮะ แบบไหนก็นั่นเดี๋ยวแบบนี้บ่
ให้
มีสองอันตัวราง
ตัวล่างแหม
มันมีสองอันแม่นบ่
มันมีสองอันเออ
เออ
มีสอง
เออเอามาติล่ะ
น็อตมึงก็เอามาทีละมึงย่างไปทีละอย่าง
ตัวนี้ใช้เร็วเดียว
นี่ฉลาดไง
ใหญ่
บ่ของมันเขาให้มาอยู่อยู่ไสวะสายน้ำมันวะ
นี่ลองดู
หึ
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้นอจับ
ตัวนี้เป็นน็อตจับ
โอ้แม่นตัวนี้บ่นี่
นี่แหละ
นั่นตัวก็อุดไป
บ่แม่น
แม่นแม่นแม่นบ่กูว่าน็อตจับตัวนี้นี่สี่ตัวเนาะต้นเนาะ
เอาต่อทะลัก
ถอดเบิ่งก็ได้ตัว
ฮะ
ถอดเบิ่งก็ได้ตัว ถ้ามันยาวก็เป็นน็อตจับ
หายิงมึงบ่ได้เสียหาย
เพราะว่าสี่เสานี่มันสิยาวแต่ตัวนี้น็อตจับแทนสองตัวนี้
เบอร์เบอร์สิบ เบอร์สิบสอง
เอาบักมา
ยิงยิงบอกนะอันนี้บอก
อืมลูกบอกมาเบอร์สิบสอง
ช่างมาต้องใส่
อยู่หันก็ลูกบอกเบอร์สิบสอง
สิบสองไง
เดี๋ยวโรงเรียนข่อยยังบ่ให้ใส่เนาะ
มึงเอามาให้กับกูหรอบ่
ก็แก๊กยังบ่ให้ใส่
มึงเอามาสิบสาม
กุญแจนะ
มืออย่างเดียวเนาะ
เออ
ให้ใส่แต่แหวนข้าง ใส่ปากใต้นี่หักคะแนนเท่านั้น
ลักสิ
เหี้ยเอ้ย
มึงตัวอย่างก็เห็นบักต้นไปเรียนมามึงก็ยังนำห้อยมันไปอยู่
อีมเลย พอพอพอใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่ขึ้น
แม่นแม่นแม่น
นี่แหละอันอันนี้มันจะเป็นเกวัด ไอเกน้ำมันเครื่องอะนะ
สวิตช์เออสวิตช์ไว้
เออ ก็ใส่ได้คือกัน
แกะเบิ่งสิได้รู้กูว่ามันตัวนี้แหละ
ก็ใส่ได้
ว่ามันห่อมาเฮ็ดหยังนี่
แต่ตะกี้มันมีดิตูน
บ่ซั้นก็ไอ้ไอ้ปลายตัวนี้มันหักบ่วะเนาะ
แต่มันก็ออกคือกันเพราะว่ามันต้องออกมาเป็นอัน
เอ้า
คือตัวนี้
นี้เนาะ
สิบสองนั่น
ปือหยังวะโอ้ยมันก็ให้มายาวแท้ แค่ตัวนี้หัว
เบอร์สิบมาเบอร์สิบมา
นี่แหละมัน
เอามือหมุนออกได้เสยว่ะ
ตั้งแต่ก็ที่เอากาวอัดไปสิ
โอ้
บ่
ฟี่ฟี่เครื่องนี่พุ่งเลย
มันบ่มีอันนี้บ่นี่แหวนทองแดงมีบ่
อืมอืม
มี
มีอยู่
อืม
ได้บ่น้อเนาะ
เบิ่งหัวมันเบิ่ง
นี่ยังเกี่ยวไหม
หัวนี่
บ่ได้ดอก
บ่ได้ตัวนี้มันต้องไปแปลงเป็นหัว
เดี๋ยวน็อตตัวนี้มันสิได้บ่นี่เดี๋ยวนะตัวนี้ก็น้อยบ่
เราอยู่สองคน
น้อย
หาคน
มา
เออ
ง่ายกูไปกูถึงหาคนอยู่นี่เลย
นี่ดี
เออก็เป็นแบบนั้นเลย
จะเป็นน็อตบวก
โอ้
น้ำใจคัน
บ่มันสิมีหัวแหวนไหม
หืมน้ำใจข้างห้อง
บ่ได้
ของกูยังบ่
เกี่ยวบ่ได้เขายังเกี่ยวมาเลยนี่ตัดนี่เลยนี่
อืม เออตัวนี้
ไสมันใช้บ่ได้
เอาน็อต เอาน็อตนี่ไปวัดเอา
หึ
ได้บ่
มันแม่นบ่ล่ะน็อตนี่
ไปเชื่อมมาดิ
เชื่อมอยู่เข้าใจอยู่
เอาน็อตนี่
นี่เกี่ยวหยังนี่
เออมัน
เกี่ยวละเอียด
มันเข้านี่บ่ได้
มันหยาบ
บ่
ควร
เราเราหาน็อตนี่ไหม
เอาไปหาน็อตหูอีก
เอ้ยหูน้ำมันนะ
หูน้ำมัน
เกี่ยวเองเลย
อืม
แดง
ยิงออกมามึง
ใช้ตรงขา
ไปหาน็อต
ต่อต่อสันดู
ขอต่อหน่อยขอต่อหน่อยสับเลือ
ตัวยาวตัวสั้น
ต่อสัน
ได้เบิด
บอกว่าต่อสันมึง
เล็กสั้นขยันซอย
ต่อยาวมันใส่บ่ได้ดอก
อืม
สู้บ่ได้มึงเอาไปต่ออีหยัง
เดี๋ยวแต่
อืม
อ่านเลย
มีแต่แนวแปลง
บ่ตรงสเปกจักแนวเลย
เขาก็ถามว่าใส่รุ่นไหนโหว่า
อืม W O C D
เงื่อนเกี่ยวนี่เงื่อนนี่
แม่นบ่
ฝืดมันก็ฝืดแต่ที่แรก
ฝืนแรงแท้
แต่ละนน
เบิด
มืดด้วยนี่ไหม
อืม
หัวขวดเบิด
มันมันก็แม่นอยู่
เบิดแล้วก็เบิดแล้วก็เบิดตัว
ไม่เทียบเกี่ยวมันก็แม่นอยู่
ใช่หมูเหรอเขาอยู่ใส่หมู
เราเขา
กูว่าแล้วอย่าเจ้าหองหือบ่ต้องเอามาดอกเหล้าขาวเพิ่นว่า
ไม่แม่นบ่
ไปบ้าบ่ตองมาว่ะ
บ่แม่นดอก
อืมเขาว่าเขาสิออกเนาะ
มันตัวนี้ก็บ่แม่นเดะนี่
ไปไปลบลบไปไปหน้ามันนะ
เออเกี่ยวมันไปแล้ว
กี่แล้วโอ้โหมา
หึ
เป็นแบบกี้ก็มี
เกี่ยวมันล่ม
นี่เดี๋ยวเขา
ลูกน้องยำ
ครับว่าเดี๋ยวไปดูเลยนะครับเดี๋ยวละ
ไม่เกี่ยวมันส่ำกันเลย
ไม่ได้ขอไปอาทิตย์หนึ่งหรอ
อืม
ตัวถามตัวที่เก่าอีก
เกี่ยวมันเสียบ่
อืมตัวตัวนี้เกี่ยวเสียนี่ เกี่ยวมันหลุดมันล่มเลยอ๋อปานนั้นมันก็เอาซิลิโคนอัดอยู่
อะเรียบร้อย ไปเอาหม้อแบตมา ไปไปตัก
ร่องน้ำมัน